โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ อ่ะผสมไว้อันนี้แช่ตู้เย็นไว้แป๊บหนึ่งดีกว่า
A few moments later.
อ่ะโอเค เฮ้ยกุ้งหายไปไหนอ๋อ เล่นมุกเล่นมุกนี่เราจะมีบ๊วยแบบนี้แล้วเราต้องบี้ก่อนนะครับ ไม่ละเอียดโอเค โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่หาอยู่ว่าวันนี้เนี่ยครัวซองของเราจะทำเมนูอะไรนะครับเพราะว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่จะสร้างสรรค์เมนูจากบทเพลงต่างๆที่มาพร้อมกับเคล็ดลับในการทำอาหารที่คุณทำได้จริงจากที่บ้านดังนั้นวันนี้ผมคิดว่าผมได้ไอเดียแล้วโดย inspiration มาจากเพลง Stand By หล่อโดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ <laughs> เพลงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับผมรับรองอร่อยทำง่ายได้ประโยชน์มีความคิดสร้างสรรค์แน่นอนครับผม มาสิมาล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 ามาสิมาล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 ามาสิมาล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 า แฮ่เลยมาสิมาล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 ามาสิมาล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 าโดนัทยังมีรู้อะโดนัทยังมีรู้เฮ้โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจโอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยตั้งแต่แรกเลยนะครับผมอ่ะไม่ต้องบอกอยู่แล้วนะครับว่าเพลงเราที่เป็น inspiration ในวันนี้ก็คือเพลง Stand By หล่อ บางคนคิดว่าเพลงชื่อเพลงโดนัทยังมีรูหรือเปล่าไม่ใช่จริงๆเขาชื่อเพลง Stand By หล่อนะครับของน้องๆ New Country นั่นเอง วันนี้เราจะทำเป็น ทอดมันกุ้งโดนัทนี่เป็นไงที่เวลาเราไปร้านอาหารแล้วก็เคยเห็นแต่ทอดมันกุ้งที่เป็นแบบก้อนกลมๆเป็นแบบทรงปกติใช่ไหมครับวันนี้เราทำให้มันน่ากินขึ้นโดยทำเป็นรูปทรงโดนัทนั่นเอง ส่วนผสมของทอดมันกุ้งโดนัทกุ้งบดละเอียดมันหมูบดละเอียดกุ้งสับรากผักชีกระเทียมพริกไทยน้ำตาลทรายเกลือน้ำมันงาไข่ไก่แป้งทอดกรอบหรือแป้งอเนกประสงค์เกล็ดขนมปัง ถ้าพร้อมแล้วนะครับองค์ประกอบทุกอย่างอยู่ตรงหน้าแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำทอดมันกุ้งโดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ มาเริ่มเลย ง่ายๆ กุ้งสับ1ส่วนนะครับแล้วก็จะเป็น กุ้งเป็นชิ้นเอาไว้เคี้ยวแบบเต็มปากเต็มคำมีเนื้อให้เคี้ยวแบบนี้ พูดเรื่องกุ้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายบางคนก็แพ้กุ้งอย่างผมก็เป็นคนที่แพ้กุ้งเหมือนกันแต่ผมจะเป็นแพ้กุ้งที่ยังไม่สุกซึ่งส่วนใหญ่คนที่แพ้กุ้งเนี่ยก็จะแพ้สารตัวหนึ่งที่เป็นโปรตีนก็คือโทรโปไมโอซินนะครับจะอยู่ในพวกสัตว์ที่เป็นข้อปล้องสัตว์เปลือกต่างๆนะครับอย่างเช่นแบบกุ้งปูหรือพวกแมลงต่างๆบางคนก็แพ้เหมือนกัน อ่ะผสมไว้อันนี้แช่ตู้เย็นไว้แป๊บหนึ่งดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราผสมในส่วนของ สามเกลอนะครับสามเกลอนะครับก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนั่นเอง คือตัวรากผักชีเนี่ยมันก็จะเพิ่มความหอมกระเทียมเนี่ยดับกลิ่นคาวได้ดีแล้วก็มีความหอมด้วยพริกไทยเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความเผ็ดร้อนให้รสแบบหอมมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำสามเกลอกันก่อนเลยนะครับผมเราจะใช้รากผักชี แล้วก็กระเทียมพริกไทยนะครับเดี๋ยวเราจะตำส่วนที่ แห้งก่อนจริงๆฝรั่งเขาก็มีนะสามเกลอเนี่ยเขาจะใช้เป็น celery หัวหอมใหญ่แล้วก็แครอท ไข่เริ่มละเอียดนะครับเราก็จะใส่รากผักชีกับกระเทียมลงไปตำแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงกลิ่นมันก็จะเริ่มออกนะครับเป็นน้ำมันหอมระเหย ใน3ตัวนี้ออกมามันก็จะไปชูรสชาติอาหารของเรา ฮิฮิอาฮิอาฮิอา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  อ่ะโอเค เฮ้ยกุ้งหายไปไหน อ่ะผสมไว้อันนี้แช่ตู้เย็นแช่ตู้เย็นแช่ตู้เย็นไว้แป๊บหนึ่งดีกว่า เล่นมุกเล่นมุกเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับเนื้อกุ้ง นี่ แล้วเราก็จะปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำมันงา เกลืออีกนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เราใส่ไปในสามเกลือแล้วน้ำตาลนี่แล้วแต่ชอบนะครับไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้เพราะว่าจริงๆกุ้งก็อาจจะมีความหวานนิดนึงอยู่แล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับผม ให้เขาเซ็ตตัวเวลาปั้นก็จะปั้นง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มบ๊วยมีส่วนผสม3อย่าง น้ำตาลทรายบ๊วยดองน้ำสะอาด นี่เราจะมีบ๊วยแบบนี้แล้วเราต้องบี้ก่อนนะครับเป็นบี้สุกฤษฎิ์หรือว่าเป็นบี้ KPN นะครับ บี้เข้าไป ไม่ละเอียด ประมาณนี้ แล้วเราก็ตั้งไฟครับใส่น้ำตาลเข้าไป แล้วก็เติมน้ำนิดนึง แล้วก็ใส่ ตัวบ๊วยที่เราบี้เนี่ย ลงไป แล้วก็เคี่ยวจน เนื้อเขาได้ที่เป็นตัวซอส ตอนนี้น้ำจิ้มบ๊วยเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เหมือนที่ร้านเลย จิ้มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้ม มันคืออะไรทำเองง่ายๆเลยเราแค่แบบบี้บ๊วยแล้วน้ำตาลไปต้มแค่นี้เลยนะครับมีน้ำจิ้มบ๊วยกินที่บ้านแล้ว เอาล่ะตอนนี้น้ำจิ้มเสร็จแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอา กุ้งที่พอเราผสมแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เนี่ยออกมาดูแล้วก็เอามาปั้นเป็นรูปโดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไรยูจะมีใจ อ่ะพอได้แล้วเซ็ตตัวแล้วนะครับเขาก็จะค่อนข้างแข็งตัวนิดนึงนะครับแล้วก็จะปั้นง่ายขึ้น เดี๋ยวเอาไข่อันนี้ก่อนแล้วกัน เรียบร้อยตีไข่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอา ทอดมันกุ้งของเราชุบไข่ มาเริ่มขั้นตอนการปั้นโดนัททอดมันกุ้งของเราครับ เรียบร้อยเตรียมตั้งน้ำมันทอดครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นรูปทรงโดนัทแบบนี้แล้วแต่มันยังไม่สุกเราก็ต้องทอดให้มันสุกนั่นเองครับผมตั้งไฟเลย เวลาน้ำมันทอดนะครับต้องให้มันร้อนนิดนึงนะครับไม่งั้นมันจะอมน้ำมันนะครับแล้วตัวทอดมันเนี่ยต้องค่อนข้างแห้งนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทอดกัน โอ้ เธอช่วยแม่ หายข้าว มันไกลติดหูแล้วตรงนี้ สวยสวยสีประมาณนี้กรอบ วู้ เดี๋ยวเราเตรียมจัดจานกันนะครับ แต่งจานนิดนึงสีสัน พี่มั่นใจในตัวผมใช่ไหม นี่เป็นฐานเป็นฐาน นี่ไงเป็นไงโอ้โหความคิด สุดๆแล้วก็มี พาสลีย์นะครับ ทัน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 วู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ทอดมันกุ้งโดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็คือการกินเลยชิมดูว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับให้ดูด้านในว่า สวยงามจุ่มน้ำจิ้มนะครับ สามเกลือที่เราใส่ไปอ่ะปริมาณมันค่อนข้างแบบพอดีแล้วก็ชูรสชาติของกุ้งได้ดีแล้วมันจะมีความเด้งนิดนึงด้วย ว่าไม่ได้เดี๋ยวจะคิดว่าแบบทำเองกินเองอร่อยเองต้องมีตัวแทนครับขอเรียนเชิญหนะครับผม โอ้แนะนำตัวนิดนึงครับกับคุณผู้ชม
เอ๋ยค่ะ
เทปแรกเขาได้ชิมไปแล้ว
ใช่
กับปลากระพง แต่ว่าวันนี้อยากให้ชิมทอดมันกุ้งแล้วพูดความจริงจากใจให้ฟังหน่อย เป็นคนขี้เกรงใจใช่ไหมครับพี่เอ๋ย ไม่ตอบด้วย
อืมดีสามเกลอก็คือได้รสสามเกลอ
นั่นเรื่องสามเกลอใช่ไหมครับ
ใช่ กรอบนอกนุ่มในโอเคอยู่
ครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะไรจะเด็ดแค่ไหนและจะใช้เพลงอะไรในการสรรสร้างเมนูนะครับผมก็ห้ามพลาดเด็ดขาดกับครัวซองแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับผม channel ของเราใครชอบก็แชร์ไปเยอะๆกดไลค์คอมเมนต์กันมาให้เต็มที่เลยนะครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ เอาเป็นว่าตอกธรรมดาง่ายกว่า ตอนนี้เละไปทั้งมือแล้ว โอ้โหล้างพื้นด้วย